เจ้าว่า อันนี้มาตามตี้ไหนก่อนเนาะ เจ้าว่ากั๋น เหมาลงตี้ว่าเจ้าว่าค่ะ ด็อกเตอร์ก็เหมือนกั๋นค่ะ
โลกาวิทู นัตถุ แห่งลูกสามานุตตโร อนุตตโร ตุปะโส ปุริสะธัมมะสารถี สอนยังสอน
ไฟ ไมค์ ไมค์ ใส่ไมค์ เพิ่มเสียง เซาะลง เซาะไอ้นั่น เซาะเสียงอะ
สัพพะกา ในกาละทุกเมื่อแลนา โจ อันว่าพระพุทธเจ้านั้นอันเกิดมา เป๋นตี้จั้งตี้ปึ้งแก่สัตว์โลกตังหลาย ตี้โนตนผจญชนะมาแป๊แล้ว อันนันทมาเล ยังมีผีมานาประก๋าน ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง ตนได้กับผญาสัพพัญญุตญาณแต่ปื้นเก๊าไม้ สิริมหาโพธิภกา สิสี ก็ประกาศสำแดงจตุสัจจัง ยังสัจธรรมตังสี่ ปวัตตายี ก็หื้อเป๋นไป ธัมมจักกัง แห่งธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ตี้ในเมืองปาราณสี เอเตนะ สัจจวัจเจนะ โดยสัจจวัจนะคาถาอันผู้ข้ากล่าวกำ จาถึงคุณพระพุทธเจ้าเหตุนั้น สัตว์โลกตังหลาย เจ้าก็ได้ก่อสร้างบำเพ็ญบารมีญาณ มานั้นแต่ขนาดนับว่าได้สี่อสงไขยไปแสนมหากัป เขาจึงจะได้รับพัฒนาสัพพัญญุตญาณแต่ปื้น เทศนาธรรมโปรดบรรดาสัตว์ตังหลายมวล หื้อได้ป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุข หื้อได้เถิงสุขสังวาการ สุขอันมีในเมืองคนในเมืองฟ้า สุขตี้แล้วตี้จอด มีมิ่งแก้วยอดมหานิรพานสถานว่าสัพพัญญู พระพุทธเจ้ามหากรุณิโกนาโถ ก็มีมหากรุณาอันมาก เจ้าก็หากเทศนาธรรม โปรดบรรยังบรรดาสัตว์ตังหลาย โดยทานคาถา ศีลคาถา ภาวนาคาถา ศีล สมาธิ ปัญญา เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เทศนาธรรม โปรดบรรดาสัตว์ตังหลายไปแต่ใจ เจ้าก็เทศนายังธรรมสังเวควัตถุธรรมแปดประก๋าน โดยนัยยะมาจากปาลีว่า อิทานิ สังเวควัตถุ อัฏฐสังเวควัตถุธัมมานิ อิติ ดังนี้แล ก็เทศนากำโผดบรรดาสัตว์ตังหลาย อันว่าสัตว์ตังหลายอันเกิดมาในโลก เป๋นอย่างมีตุ๊กข์โศกเศร้ามานั้น ประกอบไปด้วยชาติ ก๋านเกิดมาก็เป๋นทุกขเวทนา ชราความเฒ่าแก่ก็เป๋นทุกขเวทนา พยาธิเป๋นทุกข ธรรมา เป๋นดังสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเทศนาว่า กัมมัสสโกหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะบันธุ กัมมะปฏิสารโย ยัง กัมมัง กะริสสามิ กัลยาณัง วา ปาปะกัง วา ตัสสะ ทายาโท ภะวิสสามิ ได้ก็ต๋าม ตี้ย่อมจักได้ฮับผลกรรมอันนั้น จึงแต๊บ่สงสัยจะแล ชาติยา สัตตา อันว่าสัตว์โลกตังหลายอันเกิดมาในโลกนี้ก็เป๋นอย่างประกอบด้วยกรรมแห่งตนอันได้กระทำมา กุศลกัมมาอันเป๋นบุญ อกุศลกัมมาอันเป๋นบาป อัพยากตาธัมมาอันบ่ใจ้บุญบ่ใจ้บาป เป๋นอนิจจาปิสังขาร เป๋นตางสายก๋างก็เข้าสู่เวียงแห่งยอดมหานิรพานแต๊แล กุศลธัมมาอันเป๋นบุญ อกุศลธัมมาอันเป๋นบาป สัตว์ตังหลายอันอยู่ในต๊องแม่มารดา ก็ลำบากแต๊นักหนา ยามก็แม่กิ๋นเผ็ดกิ๋นเค็ม กัดน้ำเหล็กกัดน้ำตาล กิ๋นน้ำเหล็กน้ำข้าว อันว่าลูกอันอยู่ในต๊องก็เป๋นทุกขเวทนา ลำบากแต๊นักหนา ปานนั้นกั๋นเอาไฟมาเผาเป๋นเวทนาลำบาก ยามแม่กิ๋นเผ็ดกิ๋นเค็มเอาไปก็ลำบาก ปานนั้นกั๋นเอามีดมาเฉือนแตกไปเอาเกลือทา เป๋นเวทนา ก๋านเกิดมาก็เป๋นทุกข์ ว่าลางพ่องได้เดือนนึ่ง 2-3 เดือน ลูหลอดต๋ายไปก็มีแล ลางพ่องได้ 5-6 เดือน ลูหลอดต๋ายไปก็มีแล ลางพ่องเกิดมาได้วันนึ่ง 2 วัน 3 วัน 4 5 6 7 วัน ต๋ายไปก็มีแล ลางพ่องได้เดือนนึ่ง 2 เดือน 3 เดือน 4 5 6 7 เดือน ต๋ายไปก็มีแล ลางพ่องได้ปีนึ่ง 2 ปี 3 ปี 4 5 6 7 ปี ต๋ายไปก็มีแล ลางพ่องได้อายุได้ 10 ปี 20 ปี เป๋นบ่าวเป๋นสาวต๋ายไปก็มีแล ลางพ่องได้ 30 40 50 60 ปี ต๋ายไปก็มีแล ก็เป๋นอย่างประกอบด้วยกรรมแห่งสัตว์ตังหลายนั่นแล ชาติยา ก๋านเกิดมาก็เป๋นทุกข์ ชราความเฒ่าแก่ชราก็เป๋นทุกข์ มีผมหัวก็หงอก มีเขี้ยวหล่นออกเสียก้าง มีต๋าฟังบ่แจ้ง มีเนื้อหนังเหี่ยวแห้งเป๋นบาง มีขนว่าบานว่าเบา บ่ห่างบ่เก่า บ่หมองบ่ลิง พยาธิสมาจิตจักหาจะได้ลูกได้ปากเป๋นปี ยังจะอยู่แถมหลายเดือนหลายปีนั้นเต้า อย่านับเต้ามองมอง อย่านับเต้าได้โกได้อยู่ เมื่อเกิดรู้ถึงเมื่อวันต๋าย วันก็บ่ใจ้วันต๋าย ยามก็บ่ใจ้ยามเฒ่า เป๋นอย่างบ้านไหนไปถึงนั้น ต๋ายก็ยาก เด็กก็ต๋ายไปแล้ว พยาธิอันนึ่งนั้นได้จื้อว่าพยาธิก๋ายกรรม ยามก็ต๋าย ก็ยามก็ต๋ายไปแล้ว อันนี้ได้จื้อว่าพยาธิปิทุกขา ลางพ่องเกิดมาเป๋นคนจนลำบาก พยาธิหากเป๋นต้นเป๋นกังวลหลายอันต่างๆ เป๋นโรคต่างๆ เป๋นมะเร็งจา ในวิดีโอไว้
ถ่ายวิดีโอ
เป็นบ้านเป็นหอไป เป็นสังให้ได้
มีอยู่ มีเรียน บอกเขาถ่ายไว้อยู่
เป็นฤๅษีลงอยู่ลูกหลานป่า เป็นขี้หางสองกอง เป็นข้อปองหลวงที่ต่อ เป็นข้อปองหลวงที่ต่อ เป็นหน้าหลวงที่ต่อ เป็นหน้า เป็นหน้าที่เป็นเนิน หลวงข้อปอง เป็นหน้าขี้หางสองกอง เป็นข้อปองหลวงที่ต่อ บ่มีไผนอนผ่อ บ่มีไผมาผ่อนอนค้าง เป็นตาฟังและตาหู สุดที่ฝืดที่เขียว เป็นตาเขียวและตีละ เป็นแผ่นปากในที่คอ เป็นขี้ในคอและในไส้ กินสังก็ได้บางไปมา เป็นชะตาและปวดเขียว กินและเคี้ยวก็เป็นขี้หูย้อยน้ำตา ลูกเต้ามีหลาย ตายก็เสียงนั้นคำกันแก้วสัมปัตติมีหลายล้านหลายโกฏิ ก็ผูกก็โลกได้แต่ดีๆ ที่หนึ่งจะได้ตายละเสียเสีย สามีภริยาลูกเต้าเขามาแล้ว สมมุติแมงวันเป็นพื้นร้อนไก่ไก่บางใส่เอาปอน เอาไว้หลายวันก็พอเป็นนอนยายา เป็นชาติไปไกล คุณสังเวชใจแท้แล แต่ได้กันมานอนตายแท้แล้ว เปิ้นก็จักเอาไปเผาเสียยังสากไม้โทว่าปากแท่งตูน้ำหนองได้สุญญายา ใส่เลกาตกกองโลกันไปมออยู่ป่าโกนและป่า มอไหลคุณสังเวชใจแท้แลกันเลย อันนี้ก็ได้ถือว่ามรณะเป็นทุกขัง เราทั้งหลายก็ได้นำจะได้ตายละเสียยังสามีภริยา ลูกเต้าจะได้ตายยาญาติกาวงศาพี่น้องทั้งหลาย เต็งอย่างนี้บุญแม่ว่าผู้นั้นจะติดตามเราไปสู่ปรโลกไปภายหน้า เพิ่นปากันกระทำบุญเงินทานรักษาศีลเมตตาภาวนา สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวตานุสติ กายคตานุสติ มรณานุสติ อุปสมานุสติกรรมฐาน จะนมแห่งนามรูปัง อนิจจัง นามรูปนี้บ่มั่นบ่เที่ยง นามรูปัง ทุกขัง นามรูปอันนี้เป็นทุกข์ นามรูปัง อนัตตา นามรูปนี้ก็บ่ใจ้ของเฮา ใจ้ตัวเรา เมื่อเฒ่าก็เฒ่า เมื่อเจ็บก็เจ็บ เมื่อตายก็ตายไปแท้แล อันนี้ได้ชื่อว่า สังเวควัตถุธรรมแปดประการ ตัณหาอดีตอันล่วงแล้ว เฮาก็ได้เกิดได้ตายสันนี้แท้แล อัปปะกตะวัฏทุกขัง ตราบใดยังบ่ได้สู่พระนิพพานเจ้า ก็ยังจะได้เกิดได้ตายอยู่ไจ้ๆ แท้แล อิทานิ อาหาระภเวสุ ทุกขัง ในปัจจุบันชาตินี้ได้หา ได้แสวงหาอาหารก็สุกลูกไม้มาเลี้ยงท้องเลี้ยงไส้ ทุกวันนี้ก็เป็นทุกข์แท้แล อันนี้ได้ชื่อว่าสังเวควัตถุธรรมแปดประการ คือคนปากั๋นหมั่นตึงไปใส่ใจ๋ ปากั๋นกระทำบุญหื้อตาน รักษาศีลห้า ศีลแปด ศีล 10 ตัง ภาวนานุบาทอย่างนั้น ตักกำบุญ การรักษาศีล เมตตาภาวนา สมถะวิปัสสนา กายานุสติ กายานุปัสสนา สติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนา สติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนา สติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนา สติปัฏฐาน กุศลปัฏฐาน กุศลานุไปใส่ใจ อย่าได้ประมาทแท้ดีๆ ก็เตรียมอย่างจะได้พ้นจากทุกข์โศกนิโรธวัฏสงสาร พ้นเสียยังโอฆวัฏสงสาร ได้ถึงเมืองนิพพานเมืองแก้ว ดังพูดแล้วทั้งมวล เถิงแต๊บ่สงสัยจะได้กันเลย กิริยาสังวรรณนาเทศนายังสมัยกาว่าอยู่ตั้งแต่